สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มองกันขนาดนี้เขินจัง กลับก่อนนะคะ
อย่าเพิ่งกลับครับ <laughs> อย่าเพิ่งกลับนะครับ คือนี่น้องชายผมเองครับ นี่ก็พี่พอลล่าครับ อย่าถือสาเลยนะครับ บ้านนี้ก็บ้าๆบอๆอย่างนี้แหละครับ
ค่ะ
ครับ
คุณเอิร์ธตัวจริงนี้ไม่เหมือนในรูปเลยนะคะ
ยังไงครับ
ดูดีกว่าเยอะมากเลยค่ะ กลิ่นจากตัวคุณเอิร์ธนี่ใช่กลิ่นปลา
ปลาด้า
ร้า ปลาร้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือผมกำลัง ตำส้มตำขายอยู่ครับ
ดีจังเลยค่ะ ธรรมชาติดี ไม่เสแสร้ง ไม่สร้างภาพ รสชอบจังเลยค่ะ
งั้นดีเลยครับ แล้วนอกจากผมจะตำขายแล้วนะครับผมยังตำให้เราสองคนกินด้วย อยากลองไหมครับ
โอเคค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
ค่ะ
นี่เสร็จพอดีเลยครับ เป็นไงฮะ
จะว่าไปเนี่ยใช้ความจริงใจแบบพี่เอิร์ธนี่มันก็ work เหมือนกันนะ
กลิ่นดีมากเลยค่ะน่าทานมากถ้าอย่างนั้นเราทานไปคุยไปดีไหมคะจะได้รู้จักกันมากขึ้น
อ๋อดีเลยครับแต่ว่า ก่อนที่เราจะทานเนี่ย ผมมีคำถามอยากจะถามคุณโรสสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ค่ะจะถามอะไรโรสคะ
คุณโรส คิดอยากจะมีลูกหรือเปล่าครับ คือผมแค่ไม่อยากจะให้เราเสียเวลาทั้งคู่นะครับ ผมก็เลยอยากจะรู้ตอนนี้เลยว่า คุณโรสคิดอยากจะมีลูกหรือเปล่า
คุณรถครับ ขอตัวแป๊บนึงนะครับ นี่เลย
ไปใส่
อะไรมันอยู่เนี่ยฮะเพิ่งพอเขาเถื่อแหละ
แล้วไง
ไปถามเขาอยากมีลูกบ่ เจ้าพวกหรือปึกเนี่ยฮะ
คอยคิดไว้ดีแล้ว เข้าใจป่ะ ถ้าไม่อยากมีลูกนะ สิได้เป็นแค่มู่กัน
โอ้ยแต่มันก็เกินไปค่ะเจอกันยังไม่ถึงนาทีฮะมาถามว่าอยากมีลูกไหมเขาไม่ตบให้ก็บุญแล้ว
แมน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณเอิร์ธคะ
ครับ
เรื่องมีลูกอะค่ะ ขอเวลาให้โรสคิดหน่อยได้ไหมคะ คือโรสไม่แน่ใจอะค่ะว่า โรสอยากมีลูกอีกไหม
มีลูกอีกไหม หมายความว่ายังไงครับ
โรสมีลูกแล้วค่ะ ที่โรสมาวันนี้ที่นี่ ก็เพราะว่าโรสอยากจะถามคุณเอิร์ธเนี่ยแหละค่ะว่า คุณเอิร์ธจะรับได้ไหมถ้าเกิดว่า โรสมีลูกแล้ว
คำถามพี่เอิร์ธเนี่ยว่าพีคแล้วนะ เจอคุณโลก็ถามกลับมาเนี่ยพีคกว่าอีก